สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ขวัญใจสาวขแม in ยู เค มาอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้ก็จะพาทุกคนไปเที่ยวนะคะ เที่ยวพักผ่อนกับครอบครัวนะคะ ช่วง holiday หยุดยาวของเราก็ เราก็ไปไม่ไกลนะคะ เพราะขับรถประมาณ สองชั่วโมงครึ่งนะคะ เพราะเรามีหมาด้วย ไม่อยากขับรถไกลนะคะทุกคน ก็จะไปพักอยู่ที่เรียกว่า caravan park นะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับคนอังกฤษเหมือนกันนะคะ คนอังกฤษก็ชอบเที่ยวแบบนี้แหละค่ะ เวลาเขามีเด็กเขามีหมามีอะไรนี่นะก็ไปอยู่แบบนี้สะดวกสบายมากค่ะทุกคน นี่แหละค่ะมาถึงที่แล้วนะคะ เป็น caravan park หมาน้อยก็ตื่นเต้นมากค่ะ ถึงก็เดินไม่หยุดค่ะวิ่งไปทั่ว caravan แบบสิ่งใหม่นะคะ ครั้งแรกในของเขานะคะที่มาเที่ยวที่นี่ก็เลย มันก็มาให้เพื่อนๆดูไอ้ห้องครัวนะคะเขามีห้องครัวอยู่ในตัวด้วยนะคะ ทุกคนเวลาเราอยากทำกับข้าวกินอะไรนี้นะคะ ก็เอาแต่พวกของที่ไม่จำของที่ไม่มีนะคะเอามาด้วยก็มีถ้วยชามทุกสิ่งทุกอย่างให้เราด้วยนะคะ ทุกคน มีหม้อมีช้อนมีตู้เย็น อันนี้เป็นแก้วนะคะ แก้วที่เขาให้ดื่มกันค่ะทุกคน ไมโครเวฟก็มีให้ด้วยค่ะ อันนี้ตู้เย็นนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้ไปซื้อของนะคะ เพราะว่าเพิ่งมาถึงก็ ก็มีให้ทุกอย่างนะคะทุกคน นี่โต๊ะกินข้าวนะคะ แล้วก็นั่งเล่นนะคะ อันนี้ที่นอนของลูกหมานะคะ คืนนี้สงสัยจะไม่ได้นอนแน่นอนนะคะเพราะตื่นเต้นนะคะเขาที่แปลกใหม่ของเขาอาจจะไม่ค่อย นี่นะคะ ก็อย่างว่าเวลาเรามาเที่ยวเราก็ชอบเอาพวกของกินของอะไรมาทำกับข้าวในนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าเราประหยัดไปอย่างหนึ่งนะคะ เพราะอาหารการกินที่นี่ก็มีแต่อาหารฝรั่งนะคะ สาวเขมรไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ก็ชอบทำอาหารกินกันเองค่ะทุกคน แล้วก็ลูกแพ้อาหารหลายอย่างด้วยก็เลย เวลาไปเที่ยวไหนก็เราก็ชอบเอาพวกซื้อกับคงกับข้าวมาทำกินเองในบ้านค่ะทุกคนแล้วกลางคืนเราก็ออกไปเที่ยวนะคะ ค่ะหลังจากที่ขับรถมาถึงก็เหนื่อยมากค่ะทุกคน ได้กินส้มตำแซ่บๆกับข้าวผัด น่ากินมากค่ะ ก็ได้ถ่ายบรรยากาศข้างหน้านะคะ ที่เขาเอาคาราแวนมาวางไว้สำหรับขายนะคะ เป็นคาราแวนใหม่นะคะทุกคนสวยงามมากค่ะ บางงานก็มีสองห้องนอน บางงานก็มีสามห้องนอนนะคะ เป็นกระทัดรัดมากค่ะ อยากอยากมาอยู่แบบนี้แหละแบบว่าเล็กๆ น่ารักน่ารักนะคะ ช่วงเช้านี้ก็ว่าจะกินข้าวเช้าในคาเฟ่แต่เขายังไม่เปิด ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ถ่ายบรรยากาศทะเลใกล้ๆให้เพื่อนๆดูนะคะ วันนี้เหมือนจะว่าสถานการณ์ดีมากค่ะทุกคนสวยงามมากค่ะ ก็ถ้าใครผ่านมาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย